สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงาน dioramatic นะฮะกับตัวโชตะไอซาวะหรืออาจารย์ไอซาวะของเรานั่นเองนี่ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับใช่ไหมของลายอ่า dioramatic ของ My Hero นั่นเองซึ่งหน้ากล่องเป็นแบบนี้นี่ อันนี้จะเป็นสี A นะฮะที่เราเอามารีวิวมันก็คือจะเหมือนกันเนี่ยเป็น A B C D นะฮะก็คือเป็น A เป็น brush เป็น the anime เป็น brush tone แล้วก็เป็น the tone นะฮะก็คือ brush เป็นแบบแรงเงา anime เป็นแบบสีเรียบ โทนก็ brush tone เป็นแบบกึ่งขาวดำกึ่งสี แล้วก็โทนจะเป็นขาวดำนั่นเองนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้สี่สีทั้งหมดที่ออกมานะฮะ ส่วนนี้เป็นด้านหนึ่งนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะสี A นี่ artwork สวยๆเลยนี่ นะฮะนี่ของเราจะเป็นสี A แบบนี้ อ่าข้างล่างโอเคมา เรามาแกะรีวิวกันดูดีกว่านะฮะนี่ ในกล่องนะฮะก็จะเป็นแบบพลาสติกใสแบบนี้นะฮะนี่ โอโจโอตะโอเตะเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันดีกว่ามา ฮึบ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นตัวเต็มๆเหมือนเดิมแบบนี้นี่นี่เราเก็บอันนี้ก่อน โอเคนี่ อันนี้ก็คือจะมาเป็นชิ้นชิ้นเดียวนะฮะตัวนี้ก็คือจะทำเป็นเหมือนรอยืนอยู่บนตึกนะฮะยอดตึกแบบนี้ตัวตึกเนี่ยก็จะลงไฮไลท์เงาเป็นเหมือนแสงจันทร์นี่จากตรงนี้นี่จะเป็นจันทร์เสี้ยวอยู่ตรงนี้นี่เห็นปะฮะนี่ ก็จะแบบไล่เงาเป็นแบบมีแสงอยู่ข้างในเข้ามาแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวตึกจะเป็นสีออกน้ำเงิน นะฮะแบบนี้ไล่สีเข้มอ่อนเข้ามา ในลักษณะตัวนี้นะฮะ อ่าส่วนตัวอาจารย์ตัวนี้เขาจะถอดอ่าผ้าปิดตานะฮะก็คือจะเป็นท่า ที่เปิดตาของเขาอยู่นี่ หัวโป้งเหน่งนิดนึงนะฮะนี่แล้วก็ผมก็คือมันจะปลิวสวายไปด้านหลังนะฮะสีชุด ก็ออกเป็นสีดำแล้วก็มีอาวุธอยู่ด้านหลังนะฮะไฮไลท์เป็นออกเขียวๆนะฮะตามตัวตามอะไรพวกนี้ นี่อ่านี่แว่นตาจะอยู่ที่คออย่างนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ นี่ตัวแว่นตาจะอยู่ที่คอนะฮะ นี่อันนี้คือถอดแว่นตาแล้วนี่ เป็นประมาณนี้ อ่าเท่มากล่ะอันนี้ก็จะมีผ้าพันคอพันอยู่ทุกส่วนแบบปลิวสวัยลงมา ด้านล่างอย่างนี้นะฮะตัวก็คือจะติดเอาไว้เลยนะฮะแกะไม่ออกทุกส่วนจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดแบบนี้ คือไซส์ตัวเนี่ยอย่างที่บอกฮะอ่า dioramatic มันจะเป็นกึ่งอ่า Amazing นะฮะไซส์เขาคือจะเป็นคล้ายๆ Amazing ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก จะได้เป็นฉากเป็นแบบเหมือน ไดโอนะฮะแต่จริงๆไดโอของ My Hero เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างแบบ เรียบไปหน่อยเนาะมันเหมือนแบบเป็นรูปตึกอะ อันนี้เราหมุนให้ดูตรงนี้แล้วกันชุบ นี่ นะฮะคือมันเป็นฉากที่เหมือนเหมือนกันเกือบทุกตัวนะฮะคือเป็นฉากตึกแบบนี้มันดูแล้วแบบเหมือนมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ มันไม่เหมือนของวันพีซที่มีแบบเป็นอ่าเป็นฐานดินฐานนู้นฐานนี้ฐานนั้น แต่ของ My Hero เนี่ยจะออกเป็นแบบฐานอยู่ในเมืองเกือบจะทั้งหมดเลยนะฮะนี่แบบนี้ทีนี้ความสูงตัวเนี้ยถ้าวัดจนถึงมันจะสูงที่ปลายผ้าตรงนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะฮะนี่จนถึงปลายผ้าปลายหัวเนี่ยจะใกล้ๆเคียงกันประมาณยี่สิบเซน นะฮะไซส์ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ คือจะเป็นงาน dioramatic นะฮะกับ My Hero Academia ของอาจารย์ไอซาวะนั่นเองถ้าใครชอบอาจารย์นะฮะนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มนิ่งๆไปนะฮะหายไปเลยฮะ dioramatic <laughs> โอเคฮะอันนี้ก็จะเพิ่งเข้ามานะฮะมีเหลืออยู่ที่ร้านนะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ OHHO TOYs ของเราได้เลยส่วนวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ